ช่างปรีชาช่างปาเก้รับงานขัดพื้นไม้ปาเก้ขัดพื้นไม้จริงทุกชนิดทุกขนาดบริการงานขัดด้วยเครื่องขัดพื้นไม้ชนิดเก็บฝุ่นที่สามารถขัดดูดเก็บฝุ่นได้ถึง9 5้าห้าปอร์เซ็นให้ความเที่ยงตรงสูงในการขัดพื้นไม้ทุกชนิดทาเคลือบสีโพลียูรีเทนทุกชนิดทุกที่ห่อรับงานได้ทุกจังหวัดทั่วประเทศดําเนินงานโดยช่างปรีชาช่างผู้ชํานาญงานพื้นไม้โดยเฉพาะราคาม่ ตรฐานผลงานคุณภาพติดต่องานโทร0814403952โทร0904094788รับงานได้ทุกจังหวัดทั่วประเทศโทรไปหาช่างปรีชาคุณจะได้คำตอบทุกเรื่องเลยนะคะหมายเลขโทรศัพท์ปักหมุดเอาไว้แล้วข้างล่างนะคะ สำนักงานร้านช่างปรีชาปากเก้เลขที่109ทับ388หมู่หหมู่บ้านทัญพฤกถนนรังสิกนครนายกตำบลลำผักกูดอำเภอทธัญบุรีจังหวัดปทุมธานี12110